สวัสดีครับพี่แนนวันนี้ตื่นมาวิ่งแต่เช้าเลยนะครับผมชื่อเต้อายุ18ดทักทายพี่แนนสาวสวยอายุที่13พี่สาวข้างบ้านที่มาเพิ่งออกกำลังกายแต่เช้าเธอเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ข้างๆบ้านผมได้มาถึงเดือนแต่ก็น่าแปลกใจนะครับที่ผมกับเธอสนิทกันอย่างรวดเร็วเพราะตอนเธอไปทำงานตอนเช้ามันจะเป็นเวลาเดียวกัน กับที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียนผมก็เลยชอบชวนเธอนั่งรถมอเตอร์ไซค์ของผมไปลงที่หน้าปากซอยเพื่อที่เธอจะได้ต่อรถไฟฟ้าไปทำงานผมชอบเวลาที่เธอซ้อนมอเตอร์ไซค์ผมครับเพราะเธอจะกอดผมแน่นมากจนแก้มนุ่มๆของเธอมาชนกำลังของผมทำให้ใจของผมเต้นรัวไปหมดเลยครับพี่ว่าช่วงเนี้ยพี่น้ำหนักขึ้น เลยมาวิ่งออกกำลังกายสันหน่อยอะเธอหันมาตอบผมหลังจากที่ผมทักทายเธอผมที่กำลังวิ่งตามหลังของเธอก็แอบมองหุ่นของเธอจากทางด้านหลังเธอใส่เสื้อกล้ามแบบสปอร์ตกับกางเกงขาสั้นทำให้เธอดูเซ็กซี่ขยีใใ้ใจมากเลยผมว่าพี่อะไม่ต้องออกกำลังกายหุ่นของพี่ก็ดีอยู่แล้วนะคะจริงเหรอเต้พี่หุ่นดีจริงๆเหรอ ทิ้งสิครับพี่แล้เต้ชอบไหมอะชอบสิครับชอบจนผมอะอยากจะเป็นคนพิเศษของพี่เลยจะได้คอยเอาใจพี่อะครับบ้าจังเลยเต้นี่จากนั้นเราสองคนก็วิ่งไปได้สักพักแล้วก็ไปนั่งพักเหนื่อยกันที่โต๊ะใต้คนต้นไม้ใหญ่พี่แนนกับผมนั่งใกล้กันจนผม ได้กินกายหอมกุณของพี่แนนแถมตอนนี้พี่แนนน่ะยังมีเหงื่อชุ่มตัวไปหมดทำให้ผมอ่ะรู้สึกแปลกๆขึ้นมาจนหน้าแดงตัวร้อนผ่าไปหมดพอเธอดูเซ็กซี่เหลือเกินแล้วผมก็เขินเธอจนทำอะไรไม่ถูกนั่งเหงือโดตัวแข็งนี่เต้เป็นอะไรไปเหรออยู่ๆก็นั่งตัวเกงหัวโดแบบนี้เีอย่บอกนะว่าเขินพี่อะ ก็ผมไม่เคยได้ใกล้ชิดกับผู้หญิงนีครับพี่ผมเรียนโรงเรียนชาย้วนพอได้นั่งใกล้ๆกับพี่ก็เลยเกิดอาการแบบนี้นะครับน่นารัจริงๆเลยนะเราแล้วเธอก็ยื่นมือบางมาถึงแก้มของผมเป็นจังหวะเดียวกันกับที่หนอนบนต้นไม้มันล่นมาใส่ตัวเธอเธอก็ตกใจกอดผมแน่นจนตัวเราสองคนแนบชิดกัน เอ๋ช่วยพี่ด้วยหนอนนี้่างญ่ตัวใหญ่จังมันโลนใส่พี่จับมันออกไปทีพี่กลัวก็ได้ครับพี่จากนั้นผมก็ยื่นมือหนาของผมไปจับหนอนที่ไตยอยู่บนต้นขาของเธอออกผมถึงกับมือสั่นว่าเกินน้ำลายแล้วผมก็จับหนอนออกไปจากขาของเธอและพี่แนงก็ค่อยๆ่อยผ่าตัวออกจากอ้อมอกของผม แล้วก็นองหน้าผมด้วยสีหน้าที่แดงกามคงเป็นเพราะเธอเขินที่ตกใจแล้วมากอดผมพี่ขอบใจเธอมากเลยนะที่เอาหนอนอไปให้พี่อะเอาเงี้ยเพื่อเป็นการตอบแทนเธอพี่จะเลี้ยงข้าวเย็นเธอนะเย็นเนี้ยมาที่บ้านพี่นะพี่จะเลี้ยงตอบแทนผมเหรอครับมันจะดีเหรอครับพี่ดีสิ แต่ผมเกรงใจพี่นะตกลงจะเอาไห้เต้เอาสิครับพี่แนะจะทำกับข้าวให้กินทั้งทีไม่เอาได้ไงแล้วแต่ชอบกินอะไรอผมชอบกินหอยครับฮะอะไรนะเต้ชอบกินหอยเหรอครับพี่ผมชอบกินหอยขอให้เป็นหอยอะ่ะไม่ว่าหอยอะไร ตัวเล็กตัวใหญ่อะผมชอบกินหมดเลยนะครับดีเลยงั้นเย็นเนี้ยเดี๋ยวพี่อะจะทำเมนูหอยให้เต้กินใ,ให้เต็มอิ่มเลยนะจริงๆนะครับพี่จริงสิผมดีใจจังเลยครับที่จะได้กินหอยที่พี่แนนทำให้ผมกินเต้ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่พี่ตกใจนอนแล้วก็โดดกอดเต้ ไม่รู้มีอะไรแข่งแขงของเต้ะมาโดนตัวพี่ด้วยอ่ะพี่ดอนมันด้วยนะครับโดนสี่ตัเต็มเ็มเลยแล้วผมก็หน้าแดงด้วยความอายค่อยๆหยิบกระติกน้ำลายลูกหมีหน่ารักออกมาสงสัยพี่แน่น่ะจะโดนกระติกน้ำลายลูกหมีของผมม่ะครับผมชอบเอาไว้ดื่มตอนมาวิ่งออกกำลังกายอ่ะครับพอเธอเห็นกระติกน้ำของผมเธอก็ทำตาโต ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าผู้ชายหาุ่นล้ำเบิกอ,อย่างเต้จะใช้กระติกน้ำลายลูกหมีแบบนี้พี่เห็นแล้วอดใจไม่ไหวแล้วอะขอลองจับมันเล่นดูหน่อยนะแล้วเธอก็เอื้อมมือมาจับกระติกน้ำลายลูกหมีอของผมเล่นแถมเธอยังขอเดิมมันอีกด้วยอืสดชื่นดีจังเลยนะน้ำของเป้เนี่ยพี่ชอบจังเลยแล้วหลังจากนั้นเราสองคน แล้วเดินกลับบ้านไปพอถึงตอนเย็นสักหกโมงผมก็รีบไปขอประตูบ้านของพี่แนนเพื่อมาตามสัญญาที่พี่แนนจะทำอาหารเลี้ยงผมแล้วพี่แนนก็เปิดประตูออกมารับมาไว้จังเลยนะเต้พี่ยังทำอาหารไม่ทันเสร็จเลยไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมช่วยพี่ทำด้วยเั้นก็ได้จากเข้ามาสิแล้วพี่แนนก็พาผมเข้าไปในครัว วันนี้เธอใส่ชุดเดรสสีขาวกับปรงสั้นน่ารักสดใสามากเลยพี่แนนจะทำเมนูหอยอะไรให้ผมกินเหรอครับพี่จะทำหอยหวานย่างมาบีกคิวให้กินนะเห็นเต้บอกว่าชอบกินหอยอือือแค่ได้ยินชื่อผมก็อยากกินจนน้ำลายจะไหลแล้วครับพี่อยากกินขนาดนั้นเลยเหรอเต้แล้วมาช่วยพี่ล้างหอยก่อนสิได้สิครับ จากนั้นผมก็ช่วยพี่แนนล้างหอยจัะหราหอยอีกอย่างเนี่ยพี่แนนสดจังเลยพี่ไปซื้อมาจากเจ้าประจําในตลาดมหาชัยเนี่ยพ้องจะขึ้นจากเรือประมงเลยนะแบบนี้คงจะหวานนะดูเลยนะครับแน่สิหอยดีๆสดๆอ่นะมันก็ต้องหวานอยู่แล้วหลังจากนั้นผมกับพี่แนน เอาหอยไปย่างบาร์บีคิวกินหอยของพี่แนนเนี่ยหวานจังเลยอะรสชาติดีมากเลยครับชอบก็กินเยอะๆนะจากนั้นผมก็กินหอยหวานกับพี่แนนแล้วก็ดื่มไว้์กันไปด้วยสักพักผมกับพี่แนนก็เริ่มมึนจากลิ์ของไวายแดงที่เราเดืมม่มกันเข้าไปมันทำให้ผมใจกล้ามองหน้าพี่แนนแล้วก็ส่งสายตาหวานเย้ะออกไป พี่แนนครับพี่แนนมีแฟนหรือ,อยังครับพี่เคยมีแล้วแต่ตอนนี้เลิกกันไปได้สองสามปีแล้วแหละตั้งแต่นั้นน่ะมินงชักหัวใจของพี่อ่ะพี่ก็ไม่เคยเปิดให้ผู้ชายคนไหนเข้ามาอีกเลยแล้วผมก็ค่อยๆเคลืค่อนตัวเข้าไปจนหน้าของผมอยู่ชิดกันหน้าของพี่แนนะแล้วถ้าผมจะขอเป็นผู้ชาย ที่เปิดลิ้นชักหัวใจของพี่อีกครั้งจะได้ไหมครับเต้เอาจริงเหรอเอาจริงสิครับผมชอบพี่ตั้งแต่วันแรกที่พี่ย้ายเข้ามาอยู่ข้างๆบ้านผมแล้วถ้าเต้เอาจริงเงินพี่ก็ตกลงพอพี่แอบชอบเต้เหมือนกันรู้ไหมว่าพี่อะมักจะแอบมองเต้ผ่านก,นากระจกห้องนอนของพี่อยู่บ่อยๆจริงเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นผมกับพี่มาเป็นแฟนกันนะครับวันนี้ผมขอเปิดลิ้นชักหัวใจของพี่เลยนะครับอยากเปิดก็เปิดสิแต่มันคงจะเปิดยากหน่อยนะเพราะมันไม่ได้เปิดมานานแล้วหลังจากนั้นผมก็ค่อยๆเปิดลิ้นชักหัวใจของพี่แนนจนผมสามารถเปิดลิ้นชักหัวใจของพี่แนนได้โดยการเอาใจเธอแล้วผม ก็ค้นใจของเธอจนรู้ว่าเธอชอบอะไรแบบไหนเต้นี่ค้นล้ชักของพี่เก่งจังเลยนะคนทุกซอกทุกมุมของหัวใจของพี่เลยและคืนนั้นผมกับพี่แนนก็ได้มีความสุขด้วยกันทั้งคืนขอขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีครับ